สวัสดีค่ะ วันนี้ริต้าจะมารีวิวก็คือเพาะในในเสานะคะ แต่ว่าตอนสุดท้ายริต้าจะมีคำถามมาบอก ก็คือว่าริต้าซื้อที่ไหนนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวกดแล้วไปดูกันเลย อุปกรณ์คือ อันนี้ก็เป็นที่นะคะ ที่แบบนี้หรือว่าแบบนี้ก็ได้ค่ะ อันนี้ก็แบบว่า แบบนี้นะคะตอนนี้ก็คือเคาะเคาะ หรือว่าทำแบบนี้ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเรามา ดูนะคะ ว่าในในเสาอยู่ตรงไหน แต่ว่าต้องใช้เวลานานเหมือนกันนะคะ เราจะมาดูว่าสำเร็จไหม
นี่ออกมาแล้วหนึ่งอัน เ
เขียนไม่ถูกแล้ว
เอาไม่อ่ะริต้าค่อยๆต่อเลยอ่ะริต้าค่อยๆต่อเดาซิว่าเอ๊ะส่วนไหนมันอยู่ตรงไหนนะ
แบบนั้น
เออใช่ใช่ใช่น่าจะถูกแล้วล่ะ
ตอนนี้ริต้าก็สำเร็จแล้วนี่ค่ะในในเสาของริต้า เมื่อกี้มันหักแต่ว่าแม่จ๋าก็ต่อให้ริต้าใหม่นะคะนี่ค่ะแต่ว่าสำหรับคลิปนี้ริต้าต้องลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ริต้าด้วยนะคะและมีคำถามมาบอกค่ะก็คือริต้าซื้อที่ไหนอย่าลืมกดติดตามช่องริต้าคลิปนี้ด้วยนะคะบ๊ายบาย ริต้าจะมาเฉลยริต้าลืมไปอย่างหนึ่งริต้าจะ เฉลยให้ดู
พิพิธภัณฑ์พระรามเก้า
พิพิธภัณฑ์พระรามเก้าค่ะ โอเค บ๊ายบาย